การไปงานแต่งของมาดามแพมต้องไม่ธรรมดา ถ้าคุณอยากสวยแบบมาดามแพมดูคลิปนี้ค่ะ แล้วคุณจะไปงานแล้วไม่พลาด งานกลางคืนแย่งซีนได้สบายๆค่ะ แถมแปลกตา แปลกใจไปดูเลยค่ะ เฮ้ย บอกได้เลยว่าลุคนี้นะคะ สามารถทำได้ก็จะใส่คอนแทคเลนส์นี่ค่ะ เป็นสีฟ้าเทานะคะ ดูแบบว่า bright สะดุ้งยิ่งกว่านะคะ งานคืนเนี่ยเราแบบว่าเบาๆไม่ได้นะจ๊ะ เริ่มเลยดีกว่าค่ะ เราก็จะเริ่มด้วยรองพื้น เอ็น วาย เอ็กซ์ ของนิกเนี่ยค่ะ ที่มีความขาวกว่าผิวเราสัก สอง เบอร์นะคะ เหมือนเดิม เราเพิ่มความ bright นิดนึง ทาไปให้ทั่วก่อน เราเน้นว่าสว่างนิดนึงเนาะอ่าบีบจุกราดไป แค่เฉพาะตรงกลางหน้านะคะอ่าแล้วเราก็ใช้นิ้ว เอาล่ะและต่อไปเราก็จะเลือกใช้รองพื้นชนิดครีมตัวนี้นะคะสำหรับหลายคนที่หาซื้อไม่ได้นะ ถามกันมาเยอะมากรองพื้นชนิดครีมที่ปกปิดขนาดนี้เนี่ย ขอแนะนำเป็นคิ้วเพรสก็ได้นะคะบาบาร่าก็มีกดบริเวณตรงที่โซนที่จะสว่างเนาะนิดนึงปกปิดนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นสีเหมือนกับว่าใกล้เคียงกับผิวแต่ว่าสว่างกับผิว ตอนนี้เนี่ยเราจะมาเบรกความ bright ของเราด้วยนี่ค่ะเครื่องสำอางนี่อันนี้นะคะ ที่เป็นสีเข้มกว่าสีผิวของแพมนี่เอง เราจะไม่ซื้อใหม่นะคะ เราจะใช้ของเก่าให้คุ้มไปก่อนทาบริเวณกรอบใบหน้าค่ะ อันนี้ทาหลายขั้นตอนแต่ไม่หนานะคะ เพราะเป็นเนื้อน้ำนะคะ หน้าไม่วอกและหน้าวีด้วยจ้ะ เอาล่ะและเมื่อในงานกลางคืนนะคะ ต้องมีไฟสาดแสงกระหน่ำมากขนาดไหน คุณก็ลองนึกดูแล้วกันนะคะ เราก็จะใช้ของนิกนะคะ ที่เราแฮบมาจากงาน YouTube ใช้ให้สะดุ้งก็อีกค่ะ กลางคืนเนี่ยเวลาของเราค่ะ เราเปรียบตัวเองเลยค่ะว่าเราคือแมงเม่าเพื่อเพิ่มความสะดุ้งบนใบหน้าเราจะใช้นี่ค่ะ แป้งบาบาร่าเราจะใช้ทำเป็นไฮไลท์ก่อนที่เราจะลงแป้งฝุ่น เพราะว่าไฮไลท์เราจะได้แน่นจริง ๆ สะดุ้งจริง ๆ พุ่งจริง ๆ แป้งนี้เบอร์สว่างนะจ๊ะเอาละค่ะต่อไปเราจะมาลงแป้งฝุ่นกันนะคะ แป้งที่เราจะใช้ก็คือลอร่าตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็นเนื้อบางเบานะคะ ไม่ปกปิด shading บนใบหน้านะคะ ใช้พับแตะไป ต่อจากนั้นก็คือตัวนี้ค่ะ Hair Shadow ของเราเอง แพมเลือกใช้เป็นสีโทนสีเข้มนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะเติมไรผมตรงข้างหน้านะคะ ดาราหลายคนเนี่ยหน้าผากกว้างเหม่งจ่ายขนาดนี้เนี่ยมีพื้นที่เยอะในขนาดนี้เนี่ยเขาก็ใช้ตัวนี้กันนะคะ แตะกดนะคะ อืมอย่างนี้เนาะอืมเพื่อลดขนาดนะคะ เปิดเหม่งขนาดนี้ไม่มั่นใจ เราก็ต้องสู้ค่ะเราต้องหาตัวช่วยนิดนึงเอาล่ะและเพื่อความหน้าเป๊ะนะคะ วันนี้เราจะเลือกใช้นี่เลยค่ะ shading ของ เอ็ม ที ไอ สร้างมิติบนใบหน้ากันนะคะ เราใช้พู่กันใหญ่สำหรับการทำแก้มตอบทับอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่น และงานนี้นะคะ พูดเลยว่าพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ด้วยการใช้ดินสอซิวนานะคะ เขียนขอบตาแล้วก็งัดเบ้า อันนี้ที่เห็นเนี่ย สภาพก็ค่อนข้างแบบว่า เฮ้ยมันสั้นแล้วแต่เรายังเสียดายของนะคะ เราเลยเอาก้านดินสอเนี่ยมาใส่แล้วพันสกอตเทป นี่คือการ adapt ใช้ของอย่างคุ้มค่านะจ๊ะ และต่อจากนั้นนะคะความไม่ได้เล่นๆของเราเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นต่อไปด้วยการใช้อายแชโดว์จากไคลี่นะคะเราจะใช้โทนสีน้ำตาลสองสีนี้ก่อนเพื่องัดเบ้านะจ๊ะ เอาล่ะและเพื่อความสะดุ้งนะคะเรามาใช้นี่เลยค่ะกลับมาที่ตัวนี้เราจะเลือกโทนสีม่วงนะคะแตะไปที่เปลือกตาเพื่อให้มีความหนืดนิดนึงแล้วก็เพิ่มความสว่างให้กับดวงตานะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่สีของไคลี่ทับลงไปแล้วจะสวยสะดุ้งแน่นอนบอกเลยพี่ไม่ได้มาเล่นสีฟ้านะคะ เอาล่ะและต่อจากนั้นนะงานคือนะฆ่าใครได้เราก็ต้องฆ่านะคะเราก็จะมาใช้สีบรอนซ์เงินที่มีความแวววาวนี่แตะไปที่ตรงกลางตาค่ะ เอาล่ะและต่อจากนั้นนะคะเราจะมาเพิ่มความแวววาวให้กับดวงตานิดหนึ่งด้วยนี่เลยค่ะลิปสติกยูนิคอร์นแต่ว่าเราจะมาทาตากันที่มีประกายกันวาวๆนะคะสีชมพูอ่อน bright ๆแตะไปที่ตรงกลางตาพอเนาะ พูดเลยว่าสวยมักนอกตลกมักได้นะคะเราไปกรีดอายไลเนอร์ด้วยอายไลเนอร์ของมิสทีนตัวนี้กันเลยค่ะแนะนำนะถ้าเกิดว่าสนใจใครนะคะวิ่งเข้าหาเองก็ได้ไม่ต้องรอให้ผู้ชายมาจีบนะคะสวยอะไม่กลัวหรอกแต่ตอนนี้ต้องกลัวเร็วนะจ๊ะหลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่มีคู่เนี่ยก็หวังที่จะไปหาคู่ในงานนะไม่ใช่เธอคนเดียวที่ไปหาหลายคนนะอย่าช้าพลาดแล้วจะจบลงทุนไปตั้งเท่าไหร่แล้วเช่าชุดเท่าไหร่แต่งหน้าเท่าไหร่ทำผมเท่าไหร่อุปกรณ์รองเท้านั่นนู่นนี่เท่าไหร่ เอาล่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ปัดมาสคาร่าของ Maybelline อันนี้เลยนะคะปัดไปสิดัดขนตาก่อนนะขนตาขาวอย่างเงี้ยไม่รอดนะเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนมีผัวแล้วก็จะไปรับดอกไม้แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีผัวก็ไปหาในงานแต่ถ้าใครกะว่าไปกินก็ไม่ต้องแต่งหน้านะคะเปลือง เอาล่ะแล้วต่อไปเราก็ต้องมาเขียนคิ้วกันนะคะไม่เชื่อจะไปโล้นๆอย่างนี้เฮ้ยแต่พูดถึงนะไฟดับฉีดตาเสียบปลั๊กให้หน่อยคุณเร็วๆๆคราวนี้เนี่ยเราก็จะมาเขียนคิ้วแบบว่าไม่ต้องชัดมากเราใช้โทนน้ำตาลอมแดงๆแต่ว่าไม่ต้องเข้มมากนะคะด้วยการใช้ดินสอเขียนร่างและใช้อายแชโดว์ฝุ่นตัวเดิมปัดทับอีกทีหนึ่งเพื่อความธรรมชาติที่ยังเหลืออยู่นิดเดียวบนใบหน้านะจ๊ะ เพิ่มความ soft ให้กับคิ้วเราด้วยสีน้ำตาลของเคสนะคะเราจะใช้ปัดขนคิ้วนิดนึงเพื่อที่ว่าจะให้คิ้วเรา soft นะคะบริเวณหัวคิ้วและปรับสีคิ้วที่ไม่สม่ำเสมอเนาะ ใครนะคะตาค่อนข้างคล้ำและก็ดำนะแพมแนะนำว่าให้ใช้ไฮไลท์เป็นโทนสีนูดสีเหลืองอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าตาเราเนี่ยจะได้ดู bright ขึ้นแบบว่าไม่เทานะคะเพราะบางคนเนี่ยทาจนเบ้าตาเทา เอาล่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ขนตาค่ะคู่ที่เราใช้งานเช้าเนี่ยแหละค่ะมาใช้วนซ้ำไปเพราะตาเราเข้มแล้วไม่จำเป็นต้องติดขนตาให้หนามากนะจ๊ะต่อไปนะคะเราก็จะมาปัดแก้มให้ฉ่ำๆแต่ไม่ต้องแดงถึงตูดลิงนะคะเราก็จะใช้นี่ค่ะหน้าตัวนี้เลยสี Love Joy ซึ่งเป็นสีส้มอมชมพูนะคะนั่น เอาล่ะนะขณะนี้เราต้องรีบทาปากแล้วค่ะเพราะอีกนิดเดียวงานก็จะเลิกแล้วนะคะเราต้องรีบมากนะคะเราก็จะเลือกใช้ลิปสติกสีนูดเพื่อที่จะไม่ต้องแย่งโทนสีตาของเราที่ฉ่ำๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนูดอมส้มหรืออมชมพูก็ได้ค่ะแล้วแต่นี่ค่ะตามนี้แพมจะใช้สองสีนี้ผสมกันเพราะถ้าไปช้ากว่านี้อีกนิดนึงโต๊ะจีนหมดค่ะ เพื่อความฉ่ำปังของใบหน้านะคะเราจะมาเลือกใช้ bronzer ของ The Balm ตัวนี้ค่ะอืมมีสามหลุมเราจะเลือกสีสว่างสุดนะคะซึ่งเป็นโทนแบบว่าสีเนื้อเนื้อหน่อยเอาล่ะถ้าแพมบอกไปเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่แพมสอนหรือเปล่าก็สอนนะคะทำได้ตามนี้ก็คือทำมาหากินได้เลยนะคะจะไปรับจ้างแต่งนงแต่งหน้าก็ได้เหมือนกันและที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดไปช้าแล้วพี่แพมหนูใส่ซองพันหนึ่งอะหนูเสียดายตังค์จังเลยก็รีบไปให้มันเร็วๆหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าไปไม่ทันน่ะก็ชักตังค์ออกสักห้าร้อยอืมจะได้คุ้มไงไม่ได้กินไงได้ไปแล้วแต่ถ้าอยากดังนะแนะนำให้ใส่แบงค์ยี่สิบสักห้าใบพอแล้วก็ส่งให้เขารับรองขึ้นพันทิปแน่ไปงานจ้ะ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วค่ะหลายๆคนที่กำลังดูแพมอยู่นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ธีมสีเขียวธีมสีทองอะไรเงี้ยก็ใช้ทริคนี้ได้เหมือนกันนะคะแค่เปลี่ยนจากสีฟ้าเนี่ยเป็นสีทองเราต้องรู้จักประยุกต์แล้วก็ใช้นะคะเครื่องสำอางที่เรามีตอนนี้ก็ใกล้จะไปงานได้แล้วแหละตอนนี้เหลือติดตัวอยู่ยี่สิบบาทแล้วก็ใส่ซองไปให้เพื่อนยี่สิบบาทพอนะคะแล้วเราก็ไปงานกันสวยๆนะคะ รูดและไม่ต้องเขียนว่าใครดีไหมหรือว่าจะยังไงดีหรือว่าเขียนในอีแพมคุณสามารถเจอกับแพมได้ที่พันทิปนะคะเดี๋ยวเพื่อนก็คงไปเขียนรีวิวนะคะว่ามาดามแพมใส่ซองให้ยี่สิบบาทนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้แพมนะคะแพมสัญญาค่ะว่าแพมจะทำคลิปดีๆออกมาเพื่อทุกๆคนค่ะเพื่อความสวยและความบันเทิงที่คุณสามารถเลือกได้เองที่บ้านขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะและถ้าใครอยากติดตามแพมใน Facebook นี่เลยค่ะลิงก์อยู่ข้างใต้นี้คลิกไปเลยไม่ต้องถามนะคะใน Make Up by วิลพัฒน์หรือวิลพัฒน์ศรีสกุลเมคี ไอ จี ก็วิลพัฒน์แพมค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าติดตามนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรเอ้ยลำไยลำไยลำไยบ๊ายบายค่ะ